เอาละครับหลังจาก part ที่แล้วที่เราจัดการกับเจ้าเกตจากกัดที่ Ancient Forest ไป เราก็ได้ไปเจอกับชิ้นส่วนของเจ้าโซล่าแมกดาลอสพร้อมกับมี monster เดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นเนี่ยก็คือเจ้าภูเคภูเคเจ้านกแลบลิ้นนั่นเองเดี๋ยวนี้เราจะไปจัดการกับมัน ขั้นแรกเดี๋ยวเขาให้มาคุยกับ Provision Manager อ่านงี้ปะอ่านผิดขออภัยครับ
Oh, you are too good to me.
ข้ามไป
<laughs> Don't let me down.
ซึ่ง quest ตัวนี้เขาให้เราไปหา campsite ที่ Ancient Forest ก็คือแคมป์11 นั่นเอง
Right now, we're in Astera. If you want to go on an expedition, open your world map and choose your destination. For this expedition, we need to head to the ancient forest. We can expand expeditions as we delve further into the new world. Pretty good incentive to explore, right?
เรามาถึงที่ Ancient Forest แล้วฮะโอเค
Let's look for the campsite.
ดูในกล่องนี้มีของฟรีป่ะ ไม่มี เพราะ เป็น
If I get to the campsite first, or if you're lost, open up your map or use your scout flies to track me.
Expedition โอเค
Whenever you leave the base without signing up for a quest, you'll go on an expedition. There's no time limit or cap on how many times you're allowed to faint, which means you can explore to your heart's content.
เดี๋ยวแวะเก็บ ของตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วเราไปที่แคมป์โอเค ตัดมาตรงนี้เลยฮะ
Over here!
ถึงแล้วฮะเดี๋ยวเก็บสมุนไพรก่อนแคมป์จะอยู่ข้างบนนี้ฮะสามารถมาตรงนี้แล้วกลับไปรายงานที่ฐาน ก็จะได้จุด safe zone วันนี้มาเจอกับมอนใหม่ เจ้าคูรุยาคุหนีไปแล้ว
Well, if we don't take care of that pest, the camp won't last the night.
Oh, yeah.
ให้เราไปล่าเจ้าคูรุยาคุฮะ ไปเราไปจัดการมัน
To return to base from an expedition,
quest สั่งมาแล้ว
open the wildlife map and switch to the world map. Then select Astera.
จริงก็อยากจะกลับไป กินข้าวแมวที่แคมป์ก่อนแต่ เดี๋ยวลองสู้ดูก่อนถ้าไม่ไหว ค่อยบับทีหลัง ตรงนี้ มีขนมันตกอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ มีร่องรอย อันนี้เป็นรอย quest ของอุปกรณ์แมวครับมันเป็นรูปแมวเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยมาทำทีหลัง เดี๋ยวจะจัดการเจ้าคุรุยาคุก่อน นี่ฮะมันจะเป็นรูปตีนแมวแล้วก็บางอันก็เป็นรูปหน้าแมว สามารถมา ทำเพื่อปลดล็อก อุปกรณ์แมวได้ เดี๋ยวนี้เจอโจทย์เปิดก่อนเลย ฮาร์ด ฟัน79โอ้ย
Dodge their attacks. Don't forget you can guard too.
กันผิดทางเมื่อกี้ เดี๋ยวนะรอมานี่เดี๋ยวเราจะขี่มัน ไม่ได้ไม่ได้ โดดขี่ได้ไหม เอ้ยได้ ไปเลยแทง เดี๋ยว มันจะสลัดมันจะสลัด เฮ้ยดีมากเจ้าบ๊อบ ปาบูมแมลงใส่ ชาร์จ ฟันเต็ม เฮ้ย
Okay, it's down.
ล้มแล้ว
Now's your chance to get in there and tear it up.
ซ้ำเลย จัด แรงๆไปเลยดีกว่า เต็มเต็ม250กระแทก สักที สะดุ้งหยิบก้อนหินมาทำไม มันกันไม่ได้หรอก อ่ะหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้วฮะเดี๋ยวต้อง ตามไปเล่นมัน ยังไงมันก็ต้องเสร็จเราแน่เจ้าตัวนี้ โดด นี่ก็นารูโตะ ตามหิ่งห้อยนำทางไป มัน จอดอยู่ตรงนี้ จะลองขี่สักทีขี่ได้ปะ
Look out!
โอ้ย
Your health is low. Keep your distance.
โอ้ยจะตายมึนด้วย
Look out!
เรียบร้อย
Your health is low. Keep your distance and use a potion.
ไม่ตายวะ ยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ ต้องเติมเลือดก่อน มันเอาก้อนหินมาทุบเราแรง เราไม่ได้บัฟเลือดมาด้วย ฝัน <laughs> เมื่อกี้ตัวมันวับขึ้นมาได้ เดี๋ยว จะขี่สักรอบนึง เหมือนจะไม่ได้ฮะ ไม่ตรงตำแหน่ง เดี๋ยว ต้องจับมันชนกำแพง เดี๋ยวรอมันเหนื่อยรอมันเหนื่อยก่อน
Land your claw on a monster to grapple to it.
โอ้ยไม่ได้
You can move around while grappled to a monster, but it'll burn through your stamina.
เหมือนจะไม่ได้ครับเมื่อกี้ มันยังโกรธอยู่ยังไม่เหนื่อย ตามไป เฮ้ยโอ้โห มันได้ก่อน เดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสตามิน่าน้อย ฟัน ไม่ได้ไม่ได้ มุมไม่ได้ นี่มุมนี้ได้แน่นอนชาร์จ โอ้ย มันจิกมันจิก ฟัน โอ้ยเด้ง มันโดนก้อนหินมันเอาก้อนหินมากันนะฮะ ต้องเปิดแผลมันก่อน เอาหินหล่นแล้วดีเลยไต่ต่อ โอ้ยพาแตกพาแตก จัดท่าใหญ่ไปเลย212มันเป๋แล้วฮะ มันจะหนีไปที่รังหรือเปล่า ตามตามต้องตาม เฮ้ยไม่ถึงวะ จัด
Now's your chance.
สักนัด
Hit it with all you've got.
ล้มแล้วฮะไปตามไปซ้ำ ไม่ต้องชาร์จเยอะ
Saved?
เรียบร้อยฮะ
Order finance to
ตาย
resources when we get back.
Nice job hunting the Kulu-Ya-Ku.
ทำได้ดีมาก
Select Astera from the world map so we can go home.
เดี๋ยวก่อนกลับ ขอฟาร์มชิ้นส่วนก่อน เพื่อไปทำของดีได้ คุรุยาคุสเกล เดี๋ยวเป็นเกล็ดมันมาฮะ แล้วก็มีชิ้นส่วนแตกตรงนี้เป็นเกล็ดเหมือนกัน อันนี้ quest บอกให้กลับไปที่แอตเทล่า โอเคเรากลับ
You can fast travel back to camp simply by selecting it from the wildlife map.
ไปที่แอตเทล่าก่อน ที่ Trade Yard นี่ของที่ได้เพิ่มเติม ไป
Magnifique. Don't let me down.
ปลดล็อกแคมป์ เขาให้เราไปคุยกับ ท่านผู้การฮะ commander
You've done well. We're the ones to get it done.
The fifth has an urgent mission. Partner, you'd better come see me.
Hey there.
ดูเหมือนว่า quest ต่อไปจะให้เราไปจัดการเจ้าพุเกพุเคนะครับ เดี๋ยวเราไปก็เดี๋ยวก่อนไป ขอแวะ smithy แป๊บหนึ่ง ดูว่า เรา craft อะไรได้บ้าง
There you are, Climber. Stay tough.
For equipment อ่าฮะ อันนี้ เดี๋ยวทำดูชุดเกราะก่อนเราทำของอะไรได้บ้าง โอริออน อ๋ออันนี้เป็นช่วงไอบอล ชุดกันหนาว คุรุยาคุ ทำหมวกคุรุยาคุได้ ทำ เสื้อของเคจากัด ทำเซตกระดูกได้ แต่ของจะพอทำทางเซตหรือเปล่า ไม่น่าพอเดี๋ยวเราเอาเท่าที่ได้กันนะเอา ที่ defense เยอะที่สุดก่อน ดูพลังป้องกันเยอะๆ defense 6 6 6เท่ากันหมดเลยนี่ว่าเอาเสื้อมาก่อน จัดมา ใส่เลย คัสเซดอนเชล ถุงมือ เข็มขัด จัดมา แล้วก็ กางเกง หมวกเนี่ย ทำไม่ได้ฮะ ต้องใช้ Ancient Bone 2 อัน หมดแล้ว ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังได้ ว้าว โคตรเท่ ไปเราไป ลุย quest หลักกันต่อ ไปคุยกับ handler handler นั่งอยู่นี่
Hey there, partner.
What new quest assign เนี่ย ล่าเจ้าภูเก็ตภูเค ไปแคมป์11ที่เพิ่งปลดล็อกมา แวะ กินข้าวแมว ก่อนออกล่า เอาอันที่เพิ่ม Defense เยอะๆ Defense Defense S Attack Up Elemental Less อ๋อ อันนี้แล้วกัน ได้ Stamina ได้ Defense ไป Depart now มีของฟรีไหม
Oh, yeah.
มี ration กับ First Aid Med แล้วก็ยา Antidote เอาไว้แก้พิษนะฮะ Antidote มีให้ฟรีเลย เดี๋ยวเราลงผิดทางหรือเปล่า เราต้องไปทางนู้นสิ เดี๋ยว เหมือนจะมีร่องรอยให้เก็บนะฮะ นี่เรารอยเจ้าภูเก็ตภูเค มันจะมา มีรอยตรงนี้อีก ตามรอยไป ยังไงเราเจอแล้ว มันอยู่ข้างหน้าแล้วฮะ เดี๋ยวเขาไปเปิดสวยๆ เก็บนี้แป๊บ ไป ถ้าสไลด์ลงมาตรงนี้ อ๋อปีนเห็ดได้ ปีนเห็ดได้ ปีนเลย ขอขี่หน่อย ตี โอ้ย ตอนนี้ต้องกด จับไว้นะฮะเมื่อกี้ ไม่งั้นมันสะบัดเราหลุด เล่นลำตัวเล่นลำตัว ขอ finish move สักทีหนึ่ง ได้แล้ว มาชาร์จ ฟัน มุมกล้องไม่เห็นเลย กระชาก นอน หนึ่งทีฮะ อีกสักที เต็มเต็มฮะ230 ขับลามมาลาม เขาหางสักทีหนึ่ง
When you're poisoned, your health will gradually drop.
ติดพิษซะแล้ว
Use an antidote as soon as possible.
ใช้แอนติโดตเพื่อล้างพิษ นี่ จะไปไหน ลงมาก่อน ลงมาคุยกันก่อน ไม่ล่วงแฮะ จะจับมันชนกำแพง กดผิดกดผิด เล็งเล็งให้ดี <laughs> มันหันไปทางอื่น โอ้ยไม่ได้มันโกรธอยู่ฮะ เดี๋ยวเติมเลือดเติมเลือดก่อน เดี๋ยว รอมันเหนื่อยรอมันเหนื่อย โอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้ว โดนฟาดหางฟาดหาง กันล้มกันล้มโอ้ย ล้มอีกแล้ว เดี๋ยว อ้าวมึนเลย เดี๋ยว โอ้ย มัน
Taking hits like that repeatedly will stun you,
วิ่งไปทางอื่นพอดีฮะ
meaning you won't be able to move.
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวตั้งหลักก่อน มีชิ้นส่วนมันหล่นตรงนี้ด้วย เดี๋ยว มานี่
Claw attacks to the head will change a monster's course.
ไป คุยกับกำแพง ล้ม เสร็จแล้วแน่รอบนี้ ชาร์จเต็มเต็ม เสียงตัวอะไรมา มี อัญจนัท มาครับ เหมือนจะเข้ามา วุ่นวาย เดี๋ยว เมื่อกี้เรา โอ้ย อ้าว ทีเดียวตายเลย โดนอัญจนัทกัด นอนเลย <laughs> ทำไมฮะเดี๋ยว ต้องจัดการเราภูเคภูเคให้ได้ฮะ เมื่อกี้อาจารย์นัดมาเสือก เอาใหม่เอาใหม่ อาจารย์ตอนนี้เหมือนจะ โหดเกินไปเรายังสู้มันไม่ได้ฮะ พลังป้องกันเรายังน้อยอยู่ นั่นไงมันอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวตรงนี้อาจารย์นัทมันจะเดินผ่านมาด้วยเนี่ย จะต้องรีบไล่มันไปที่อื่น เอ้ย อีกสักที อีกสักทีได้ไหม ชาร์จฟัน อีกสักที โอ้ยมันพ่นพิษมันพ่นพิษ ติดพิษเลย โอ้ย เดี๋ยว ดกยาดกยาเติมเลือดก่อน <laughs> มันโอ้ยติดพิษอีกแล้ว เดี๋ยวใจเย็น ขอตั้งหลักก่อน บ๊อบบ๊อบฮิวหน่อยเยี่ยม อ๋อเดี๋ยวกินซ้ำทำไม ต้องกินอะไรเนี่ย เมื่อกี้กินผิดอันนะ หล่น
Run out of stamina, you'll be winded and vulnerable.
โอ้ยเหนื่อย
Veteran hunters know to always keep an eye on that gauge.
วิ่งนานเกินเหนื่อย ขี่อีกรอบ เฮ้ยขี่ได้วะรอบนี้ จัดเลยเล่นลำตัว หลบ เปลี่ยนไปเล่นหางมั้ง เดี๋ยวตัดหางเลยดีกว่ารอบนี้ ไม่รู้จะตัดขาดหรือเปล่านะ ได้อย่างเนี้ย โอ้ยได้แล้วได้แล้ว ชาร์จ ฟัน ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ จัดไปหนึ่งที สองที ทีที่สามขอแบบจุกจุก ฟันโอ้ยหางขาด เราตัดหางมาได้ฮะ ถือว่า ยอดเยี่ยม114แรงอยู่แรงอยู่ ต้องวิ่งวนต้องวิ่งวน จับหม่งกำแพงอีกรอบเลยไหมเนี่ย
When monsters are running away, use the scout flies as a guide and lead you right to them.
มันหนีมัน หนี เดี๋ยว ลงมาก่อนไม่ทัน
Look, the monster's almost done for. Chances are it'll retreat to its nest to recuperate.
ฟาร์มหางก่อน ตัดหางมันได้นะฮะนี่หาง ทำไมกดไม่ได้ เอ้า มันมีก้อนหินซ้อนอยู่ ได้หางมันมา พุเคพุเคเทล มีเกตจากกัดเดินมาตรงนู้น แต่ปล่อยมันไปมันไม่ใช่เป้าหมายของเรา เรามาล่าเจ้าภูเคภูเคนะ โอ้ยกิน ration หน่อยดีกว่า รู้สึกว่า stamina น้อยเหลือเกิน โอเค ยินเสียงเหมือนอาจารย์นัทเดินอยู่ข้างหน้าฮะ ใช่หรือเปล่า น่าจริงด้วยฮะมันมาแล้ว เดี๋ยวจัดการเจ้าตัวนี้ให้ได้ก่อน ไม่งั้นอาจารย์นัทมันเข้ามาวุ่นวายนะฮะ โอ้ย โดนคำรามใส่สตัน ชาร์จ ทุ่ม อีกสักที ฟัน โอ้ย คำรามอีกแล้ว หรือว่าอาจารย์นัทจะมาวุ่นวายอีกแล้วนะฮะไอ้ตัวนี้ ชอบเข้ามาก่อกวน แอบได้ไหมเนี่ยมีที่ให้แอบอะตรงนี้ เดี๋ยวรอไปรอเดินผ่านไป เรายังสู้มันไม่ได้นะฮะมัน ระดับมันสูงกว่า โดดขึ้นมาทำไมโอ้ยโอ้โห ผลักตกลงมาอย่างนี้เลย ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ ไม่หล่นฮะ อีกสักที โดนไหมนี่ โอ้โหไม่โดน เอ้ยโดน โอ้ hitbox อะไรวะเนี่ยโดนได้ไงไม่รู้ เรียบร้อย
You did it! Now the commander can send someone out to see if that slag will lead us to Zorah Magdaros.
ตายเลย เดี๋ยว กดผิด เราจัดการเจ้าภูเคภูเคเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันเป็นเหยื่อของเรา เฮ้ยได้ของแรมันด้วยภูเคภูเคแซก เคภูเคเทล เฮ้ยได้หางมันด้วยเมื่อกี้ก็ได้หางมาอันหนึ่ง นี่อาจจะนัดเดินไปตรงนู้นละ เดี๋ยวจะจัดการมันทีหลังให้ไอ้ตัวนี้ปล่อยมันไปก่อนตอนนี้เรายังสู้มันไม่ได้ แวะเก็บร่องรอยสักหน่อย ง้อ quest complete เถอะ ตายไปรอบหนึ่ง เป็นอุบัติเหตุ <laughs> โอ้ได้ Poison Sac ด้วย2อันเลย โอ้ของดีของดี เอาไปทำอาวุธได้ ใช้เวลาไป โอ้ยเท่าไหร่วะเนี่ยไม่ได้ดูเมื่อกี้